ครับพี่น้องหลังจากที่บอสได้ไลฟ์สดนะครับพูดถึงครูชินจังก็คือด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ตักเตือนครูชินจังนะครับ บอกว่า ด้วยความเป็นห่วงแหละเนาะเราถึงบอกนะครับแล้วก็สิมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับพี่น้องบางคนมันก็เข้าใจเพิ่นก็ให้กำลังใจนำนะครับ บางคนเพิ่นบ่เข้าใจ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะครับก็บ่ได้ไปว่าผู้ใดดอก แต่ว่าบางคอมเมนต์ก็คือแบบ คือบ่เข้าใจบ่เป็นหยังในพี่น้องบ่เข้าใจบ่เป็นหยังบ่ฮักบ่เป็นหยังคือเฮาบ่สามารถที่สิบังคับคนที่บ่เข้าใจเฮามาเข้าใจเฮาได้บ่สามารถบังคับคนที่บ่ฮักเฮามาฮักเฮาได้นะครับ แต่ว่าขออย่างเดียว ขอแค่อย่าดูถูกกันเถอะนะครับอย่าดูถูกแล้วก็อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบหยามกันเถอะอีหลีพี่น้อง คือบางคนก็แบบเห็นบอสรวยเห็นเพิ่นเฮ็ดทางเห็นเพิ่นนี่เห็นบอสเปิดธุรกิจเห็นผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดธุรกิจเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เห็นเพิ่นนี่ก็อยากมีนำเพิ่นเห็นเพิ่นนั่นก็อยากเฮ็ดอยากมีอยากรวยนำเพิ่นพี่น้องเว้าตรงๆเด้อ บ่มีผู้ใดบ่อยากรวยดอกครับ บ่มีผู้ใดบ่อยากรวยบ่มีผู้ใดบ่อยากมีเงินดอก ผมเฮ็ดกันย้อนมาหยังกันย้อนว่าผมอยากรวยกันย้อนผมอยากมีนะครับโดยความที่ว่าบ่มีมันก็ถึงอยากมีพี่น้องเงินนะครับเขาอยากมีหนังเพียงแค่ว่าเราทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันทำแล้วบ่ประสบความสำเร็จ คือการที่ผมค้าขายมันบ่ได้ว่าผมมาขายตอนที่ว่าเห็นเพิ่นรวยเห็นเพิ่นมีเราจะค่อยอยากค้าอยากขายนะครับคือจริงๆแล้ว ผมขายมาตั้งแต่มัธยมนะครับ ตั้งแต่ตอนยุคมัธยม ผมไปขายลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับอยู่ตลาดนัดตามตลาดนัดกับพวกพี่ๆนะครับ ขายส่งจากห้องเรียนพอผมจบม.6 แล้วขึ้นมหาลัยมาผมมาเปิดร้านตำบักหุ่งร้าน
ล่ะมึง หาเงินไม่หลายเราแพ้หลายเอามาไล่มาหลายแสนเงินเก็บไป ลงทุนมันเจ๊งอีกเด้อ ไปเปิดกิจการดีเปิดลูกชิ้นทอดอีก
แล้ว
พูดไปมาปลาหมึกมาขายพูดไปปลาหมึกไม่นองกันนะ
เศร้าแล้วเศร้าขายของเรา แต่ที่ไปหาลองให้เนี่ยตลกไปต้นไปดิ เหมือนแล้ว <laughs> ว่ามีเงินให้ลงทุนอีกแล้ว
สวมหนามันเปียงบอกมาฟัง บอกอยากบอกซ่าหลายบอกว่าจะไปเฮ็ดจะไปเฮ็ดกับไปเฮ็ดให้เขาเจ๊งให้เขาหลอกลวง ให้เขาต้มให้เขาตุน เป็นตลกดีอยู่แล้วดีๆอยู่แล้วเป็นตลกดีอยู่แล้ว เงินแสนก็น่าไปเป็นละลายเหรนเป็นน้ำเปล่าอยู่หัน แค่นี้แสดงว่าผ่อนงวดรถ แสดงว่าจำท้องจำยางล่ะ เราทำไมไม่เอาช้อนกลางให้มันเหมือนอาหารทำไมเขาถึงอาหารทำไมเขาถึงมี
ถ้าพี่ไงบอก
ถ้าพี่ใหญ่เมื่อการเดียวกัน เจ้าก็ถือเจ้าจอดสอนลุยใส่อันนะครับ นะครับ นี่เราเป็นเรื่องที่ควรรณรงค์ก็ตอนนี้เขาก็รณรงค์มาอยู่แต่ว่าถ้าเป็นอยู่ต่างประเทศหรือยุโรปเขาจะสำคัญมากเขาจะซีเรียสมากเรื่องการทานรับประทานอาหารร่วมกับคนอื่นนะครับ ไปสอนคนนั้นหน่อยคนนี้หน่อย ไม่สอนใครหรอกเราแค่จะบอกตัวเองว่า ถ้าในวงนั้นไม่ใช้ช้อนกลางเราก็จะไม่ไปว่าเขาเพราะมันเป็นสิทธิของเขาเราก็แค่ไม่กินด้วยแค่นั้นจบถ้าเราอยากกินเราก็ไปซื้อกินเอง เขาไม่ต้องไปว่าเขาว่าคนเรามันสกปรกสะอาดมันอยู่ที่ใครที่มันไม่สามารถไปบอกว่าสกปรกของคนอื่นสกปรกของเรากับของเขาไม่เท่ากัน เพราะแล้วข่อยสิบ่ซีเรียสตรงนี้แต่ว่าคันข่อยเห็นแล้วข่อยก็สิบ่กินน้ำแค่นั้นล่ะ เพราะข่อยย่าน จะไปเรียกไปรวบไป รีบแตะๆอย่างผู้ใดมาเอีย ย่าน กลัว
เออ ยิ่งช่วงนี้
ทั้งไปโอเลไอศครีมผู้ใดมา
ให้งานโลกหลายบอกซื่อๆหลดดีเลี่ยงเลยดี
แต่บ่มีโลกของย่านข่อยคือพ่อ
แมนอยู่ โอ <laughs> โอเลลี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครเด็กเสิร์ฟครับ
มาสมัคร คะมาสมัครเด็กเสิร์ฟ
ใช่ครับ
ที่ไหนครับ
ที่ฟินคลับครับ
มาสมัครเด็กเสิร์ฟที่ฟินคลับ รู้ได้ยังไงว่าเขาเปิดรับสมัครเด็กเสิร์ฟนี่
เห็นมีประกาศสมัครครับ
อ๋อเห็นที่ประกาศใช่ไหมอุ้ยหล่อขนาดนี้ลูกจะมาสมัครเด็กเสิร์ฟอะไร ตอนเย็นพี่ให้ขึ้น host เลยขึ้น host คืนนี้เลยพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคถ้าพร้อมคืนนี้พี่จะให้ขึ้น host เลยไม่ต้องเป็นเด็กเสิร์ฟลูกมาเป็น host ดีกว่าได้รายได้ดีกว่าลูก
ได้ครับ
โอเคนะจ๊ะใครอยากจะมาเจอน้องมาเจอได้อยู่ที่ฟินคลับคืนนี้ host มาใหม่นะจ๊ะมาสมัครเด็กเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยแต่ว่า บอให้เป็นเด็กเสิร์ฟให้คืน host เลยโอเคเจอกันคืนนี้นะครับ
ครับ
ประมาณ18 ปีธนูก็อยู่ในเหตุการณ์ เราบัดนี้ผัวเราน่ะนะไปมีเมียน้อย ผัวเราไปมีเมียน้อยผัวเราไปมีเมียน้อย แล้วบัดนี้ ผัวก็ติดเขาสิไปอยู่น้ำเขาบัดนี้ถามว่าเราปากแข็งเราปากแข็งแห้ง ปากแข็งแห้ง พอบอกว่าบ่หักผัวอย่างสี่แต่ว่าสุดท้ายเราหักเขาแห้ง ผัวไปมีเมียน้อย เราอยู่บ่ได้เราไห้ทั้งไห้ทั้งห้อง โทษ ทั้งโทษไปคูเขาไปขาเขาสิไปจัดการเขา คอยได้ขับรถพาเราไป ขับรถพาเราไปสิไปตีเมียหน่อยสันว่าสิไปตบอีเมียหน่อยสันว่าตะกี้ข่อยขายบักทุเรียนพี่น้องไปหอดเขาแล้วอีนั่นก็ตะเดียต้นตะเดียต้นทั้งนกทั้งหลายขอโทษเด้อขันหัวเรามีแฟนเราข่อยก็สิบ่ยุ่งดอกข่อยก็สิบ่ ยุ่งข่อยก็สิบ่นั่นดอก ข่อยเหลือต้นเขาข่อยขายบักทุเรียนข่อยเอาหอดบักทุเรียนให้เมียหน่อย